พลอยที่มีประวัติยาวนานกว่า 800 ปี blue sapphire หรือคนไทยจะเรียกว่าไพลินครับคำว่าไพลินนี้มาจากการขุดพบเจอพลอยในจังหวัดไพลินของประเทศกัมพูชาทำให้คนไทยเรียกพลอยชนิดนี้ว่าไพลินมาจนถึงปัจจุบันครับ แต่ในสากลจะเรียกว่า blue sapphire และคำว่า sapphire มาจากภาษาเปอร์เซียซัฟฟีหรือจากภาษากรีกเซฟิรอสแปลว่าผู้เป็นที่รักของแซเทิร์นซึ่งแซเทิร์นนี้ถือเป็นเทพเจ้าของกรีกนั่นเองครับ blue sapphire ปรากฏให้เห็นครั้งแรกเมื่อ 800 ปีก่อนคริสตกาลแหล่งที่ขุดเจอคือประเทศศรีลังกา ซึ่งในยุคโบราณมีความเชื่อว่า blue sapphire เป็นหินที่มาจากท้องฟ้า และโลกของเราก็ถูกตั้งอยู่บน blue sapphire ขนาดมหึมา และเมื่อแสงอาทิตย์ส่องมายังโลก จึงได้สะท้อนแสงสีน้ำเงินของ blue sapphire กลับขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วก็ยังมีความเชื่ออีกว่า blue sapphire สามารถปกป้องภัยอันตราย และความอิจฉาริษยาของคนรอบข้างได้ และก็ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์และมั่นคงอีกด้วยครับ ในยุคกลาง นักบวชได้สวมใส่ blue sapphire เพื่อป้องกันภัยอันตรายครับ ซึ่งความเชื่อนี้ก็ยังถูกส่งต่อมาจนถึงยุคปัจจุบัน แล้วก็ยังมีการสวมใส่ในราชวงศ์อีกด้วยครับ อย่างในการแต่งงานของชาร์ลที่ 3 กับเจ้าหญิงไดอาน่าแห่งเวลส์ ก็ได้สวมใส่แหวนแต่งงานที่ทำมาจาก blue sapphire ครับ นอกจากประวัติศาสตร์หลายร้อยปีแล้ว blue sapphire ก็ถือเป็นพลอยที่ได้รับความนิยมอย่างมาก มาจากสีน้ำเงินเข้มที่น่าหลงใหลครับ blue sapphire เป็นพลอยในตระกูลคอรันดัมที่มีค่าความแข็ง9ถือเป็นพลอยที่แข็งมากๆ และสีที่เป็นที่นิยมเลยก็คือสี Royal Blue กับพลอยสี Cornflower Blue ครับ โดย blue sapphire ก็สามารถขุดพบได้จากแหล่งหลายที่ทั่วโลก เช่นศรีลังกา เมียนมา มาดากัสการ์ แทนซาเนีย อินเดีย แล้วก็ยังสามารถพบได้ในประเทศไทยที่จังหวัดกาญจนบุรีและจันทบุรีอีกด้วยครับ ด้วยความสวยของสีน้ำเงิน และความแข็งแรงทนทาน บวกกับเป็นพลอยที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน ทั้งยังมีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ต่างๆ และผู้มีชื่อเสียงในอดีต จึงไม่แปลกที่ blue sapphire จะเป็นหนึ่งในพลอยที่ได้รับความนิยมสูงสุด และเป็นอัญมณีที่หลายคนต้องการครอบครองครับ ถ้าคุณชอบคลิปเกี่ยวกับพลอยแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gems ไว้ด้วยครับ